นึกออก
สวัสดีครับทุกคน มาครับมาล่ากันต่อนะครับ ไปแค่กระปุกมาเพิ่มนะครับผมไปเติม แพ็คลดราคาพี่โค โดนพี่โคล่อซื้อนะครับ ก็ต้อง ไปต่อนะครับให้มันได้สักตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับ แต่ขอเป็นตัวเสื้อสีน้ำเงินนะครับสองตัวนี้แหละตัวไหนก็ได้ มี 2,700 นะครับ คอยก็สุ่มได้3รอบพอดีนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับผม เดี๋ยวเราไป สุ่มข้างหน้านะครับแต่ก็ไม่มีผลอะไรหรอกครับแค่ประวิงเวลาให้ แบบกดช้าลงนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ สูตรอะไรก็ สูตรเติมทองเนี่ยฮะใช่เลย เหลืออยู่96ตัวในแพ็คนะ อย่าเกลือให้มากพี่โค ไปครับ เกลือล้วนๆ จะได้ไหมนี่ ขอเถอะพี่โคทองไม่มีอยู่ ออกยากออกเย็นจริง เนี่ยส่งไป ตัวนี้ก็70ตัวแล้วเนี่ย เรียบร้อย ไม่มาสักตัวครับ <coughs> โดนล่อซื้อของแท้เลย โอ้โห ส่งไปกี่ตัวแล้วเนี่ยเหลือ900ทองจะได้ไหม ออกยากออกเย็นจริง ไปครับ โอ้อีกแล้ว โอ้โหไม่ได้ครับทุกคน อันนี้อุตส่าห์ไปแค่กระปุกมาแล้วนะ โอ้โห หน้าการ์ตูนด้วย เรียบร้อยครับผม จบ เฮ้ยท้อจริงๆครับ สุ่มแพ็คนี่ยังท้อจริงๆ โอเคครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ